ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง คลิปหนึ่ง แต่พอดีว่ามี FC เพิ่นถามมา เพิ่นบอกว่า ไอ้ปุ๋ยเร่งแตกกอนี่ ใส่เฉพาะไอ้ 4600 อย่างเดียวได้บ่ เพิ่นว่า ก็ประมาณว่ามันประหยัดหรืออิหยัง ก็ผมก็บ่รู้ ก็คือว่าก็ช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็มันก็มีน้ำแม่นบ่ บางพื้นที่ก็ยังบ่ทันได้มีน้ำ วันนี้ก็วันที่เท่าใด วันที่ 21 แม่นบ่ 21 กรกฎาเนาะ แต่ก็คือว่าล่ะ คือที่ผมพูดน่ะก็คือเพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง ไอ้สูตรปุ๋ยในการเร่งแตกกอนี่ แต่คือจั่งนาหว่านแบบนี้กะ มันก็คือสิบ่แตกกอดอกพี่น้อง เพราะว่านาหว่านนี่ก็คือว่าแหละ เขา นาหว่านข้าวแห้งหรือว่านาหว่านสำรวยนี่ เขาก็ไม่เน้นแตกกอหรอก เพราะว่ามันความแน่นอนของน้ำ ความแน่นอนของไอ้สภาพดินฟ้าอากาศมันบ่แน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับนาหว่านกะ คืออย่างผมเฮ็ดกะ ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรแตกกออิหยังมากมาย เพราะว่าผมหว่านถี่อยู่แล้ว เกือบๆ จะถี่นั่นแหละ ว่าง่ายๆ ในสูตรของผมนี่ ผมจะใส่ทั้งสามโต แต่ว่าตัวหน้าก็อาจจะไม่สูงมาก แต่ผมสิใส่ทั้งสามโตแค่นั้นแหละ ส่วนสำหรับไอ้ FC ที่ถามมา เพิ่นบอกว่า ก็ผมก็บ่รู้เหมือนกันว่าเป็นนาหยอดหรือว่านาดำ ผมก็ไม่รู้ แต่คือเพิ่นบอกว่าเร่งแตกกอนี่ใส่เฉพาะไอ้ 4600 ได้บ่ ก็ถามว่ามันได้ไหม ผมก็สิตอบว่ามันได้พี่น้อง มันได้ แต่ว่าสารอาหารมันสิบ่ครบแค่นั้นเอง เดี๋ยวก็มีคนเถียงมาอีกว่า เอ้า สารอาหารมันครบ ต้นข้าวมันก็ไม่เห็นจะเป็นไร <laughs> มันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าไอ้แร่ธาตุสารอาหารตัวกลาง ตัว P กับตัว K มันก็หาตามดิน หากินตามไอ้พื้นที่ของมันปกติแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมากหรือน้อยไง แค่นั้นเอง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เติมแม่นบ่ เราก็แต่ละปีมา ถ้าสมมุติว่าใครก็ใส่แต่ 4600 4600 แล้วโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสไม่มีการเติมลงไปเนี่ย พี่น้องคิดว่ามันสิหลายบ่ล่ะ แม่นบ่ ก็เข้าเรื่องกันเลย นอกเรื่องมาก็หลายแล้วเนาะ <laughs> นอกเรื่องมาก็คือพี่น้อง ถามว่าปุ๋ยยูเรีย 4600 น่ะใส่ตัวเดียวเพื่อเร่งแตกกอได้ไหม ผมก็สิตอบว่าได้ แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่าสารอาหารมันบ่อยากครบพี่น้อง เพราะว่ามันไม่มีไอ้โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัส แต่ถามว่าใส่ลงไปเนี่ยข้าวมันงามไหม งาม แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นนาหว่านนะ ถ้าเป็นนาหว่านนะ ยูเรียผมสิไม่อยากให้ใส่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าหยัง นาหว่านนี่มันถี่อยู่แล้ว นาหว่านนี่มันถี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่สำหรับยูเรียนี่ มันบ่ค่อยเหมาะปานใดพี่น้อง เพราะว่ายูเรียนี่มันสิเร่งแตกกอเร่งใบ พอมันเร่งแตกกอเร่งใบนี่ ถ้าเฮาใส่ยูเรียหลายๆนี่ ถ้าเป็นนาหว่านแบบเนี้ย ใบมันจะเฟือกัน ทีนี้ใบมันจะติดกัน ใบมันจะชิดกัน พอใบมันชิดกันนี่ปุ๊บนี่ มันสิเฮ็ดให้เป็นโรคพี่น้อง มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรค เพลี้ย แล้วก็แมลงต่างๆน่ะ ทั้งราหลุม ทั้งอิหยังสำมะปิน่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าใบข้าวมันเฟือกัน คือธรรมชาติของข้าว ธรรมชาติของไอ้ข้าวนาปี หรือว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว กข 6 หรือว่าข้าวมะลิ 105 นี่พี่น้อง คือธรรมชาติของมันคือใบมันจะโก่งยาวอยู่แล้ว โก่งเฟื้อยาว มันคือมันว่าง่ายๆ คือมันเร็วต่อปุ๋ยน่ะ มันเร็วต่อปุ๋ย มันบ่คือข้าวนาปัง ข้าวนาปังนี่ มัน เขาเอิ้นว่าจั่งใด มันหนักปุ๋ยน่ะ มันกินปุ๋ยหลาย แต่ข้าวนาปีน่ะ มันกินใส่ปุ๋ยนิดเดียว มันก็เขาเอิ้นว่าอะไร มันก็เห็นผลน่ะ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ถ้าใครที่อยากใส่ยูเรียเพียวๆนี่ คืออยากประหยัดเงินน่ะเนาะ ก็ถามว่าได้บ่ ก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าผมเน้นว่าอย่าใส่หลายพี่น้อง อย่าใส่เยอะ โดยเฉพาะหน้าหว่านนะ โดยเฉพาะหน้าหว่านอย่าใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเนี่ย ต้นข้าวมันจะอ่อนแอ มันสิเฮ็ดให้ต้นมันบวม พอต้นมันบวม ใบมันเขียวนี่ มันสิย้านมันเป็นโรคพี่น้อง แต่ผมแนะนำให้ดีที่สุดนะ คือผมคิดว่าให้ใส่ทั้งสามตัวดีกว่า เอามาผสมก็ได้ เอา 4600 ผสมกับ 15 15 ก็ได้ หรือไม่ก็เอาสูตรไอ้ 16 88 แบบนี้ก็ได้ หรือว่า 20 88 แบบนี้ก็ได้ ใส่ก็ได้พี่น้อง คือเน้นให้มันแบบ ให้มันมีธาตุทั้งสามตัวนะพี่น้อง เหมือนกันกับคนเฮานี่แหละ เอาง่ายๆซะ ต้นข้าวก็คือคนเฮานี่แหละ แม่นบ่ ถามว่าให้กินข้าวอย่างเดียวน่ะ แค่กินข้าวกับน้ำอย่างเดียวน่ะ คนเรามันกินได้ไหม มันก็กินได้ มันก็บ่ตายแม่นบ่ แต่ถามว่า ทั้งปีทั้งชาติเนี่ยจะให้กินแต่ข้าวกับน้ำสองอย่างอย่างนี้หรอ แม่นบ่ มันก็บ่แม่น มันก็ต้องมีขนงขนมผลไม้ ผัก แจ่ว ก้อย ลาบ ต้ม ส้มตำ อิหยังมาก็ผลัดเปลี่ยนให้มันมีอาหารหลากหลายห้าหมู่ แม่นบ่ ต้นข้าวก็คือกันพี่น้อง ผมก็บ่อยากให้ใส่ปานใดหรอก ไอ้ไนโตรเจนตัวเดียว หรือว่ายูเรียตัวเดียวนะ แต่ถามว่าถ้ามันไม่มีเงินจริงๆ ก็ใส่ได้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย แม่นบ่ล่ะ แต่ใส่ในปริมาณที่น้อยพี่น้อง ก็คือสิเข้าใจตรงกันเนาะ ก็ใส่ได้อยู่ แต่ก็ผมก็บ่อยากแนะนำปานใด <laughs> อยากให้เติมไอ้ตัวกลางกับตัวท้ายลงไปสักหน่อยนึง ให้มันมีติดบ้าง ก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ส่ำนี้ล่ะ